เช้าวันนี้ จะเป็นปกติประเพณี ในการดำเนินวิถีชีวิตของชาวพุทธทั้งหลาย ตื่นขึ้นมาขวนขวายในการสร้างทานบารมี ในการทำทาน ทำไปทำไม ก็จะมีอานิสงส์แห่งทานนั้น ส่งผลให้กับผู้กระทำ ตามแต่ว่าผู้กระทำนั้นๆจะคิดอย่างไร ในขณะที่ทำทาน แสดงว่า ความคิดนี้ เป็นตัวแยก เป็นตัวจำแนก แจกวิญญาณทั้งหลาย ให้ไปเกิดในที่ต่างๆกันได้ด้วยเพียงความคิด บุคคลทั้งหลายนำเอาข้าวบ้างน้ำบ้าง ผลไม้ ขนมสดบ้าง มาให้ทาน ตัวของวัตถุทานนั้นก็จะคล้ายกัน ใกล้กัน แต่ถ้าความนึกความคิดของใน ผู้ให้ แตกต่างกัน ผลที่ได้รับก็ไปคนละที่เหมือนกัน ท่านบอกว่าบุคคลผู้ใด รักษาไว้ซึ่งศีล ของตน จะเป็นศีล5ศีล8ศีล10ศีล227ก็ดี รักษาศีลไว้ ทำคุณงามความดี และมีการให้ทาน ถ้าผู้ใดมีความคิดในขณะที่ให้ทานว่าการทำทานนี้ จะส่งผลให้แก่เราในชาติหน้า เมื่อเราไปเกิดในชาติหน้าเราจะได้มีกิน เหมือนกับที่เราได้ทำในชาตินี้ อาหารอัน เลิศทั้งหลายที่เรานำมาถวายนี้ก็จะได้ปรากฏแก่เราในภพต่อไป ถ้าใครที่ทำทานด้วยคิดอย่างนี้ จะไปเกิดเป็นหมู่เทพเทวดา ชั้นที่หนึ่ง ชั้นจาตุม พวกนาคเนี่ยคิดอย่างนี้ พวกนาคพวกคนธรรพ์ พวกยักษ์ เวสสวรรณสัมมาทิฏฐิทั้งหลาย เป็นเทวดาชั้น ภูมิเทวดาลุกขเทวดาทั้งหลาย ชั้นจาตุมชั้นที่หนึ่ง จาตุมมหาราชิกา อ๋อบุคคลผู้นี้คิดอย่างนี้ ทำนะทำได้ดีตายไปเราจะได้ไปกินเนี่ยคิดประเภทนี้ แต่ถ้าบุคคลผู้ใดรักษาศีลก็ดี แล้วก็ทำทานประพฤติแต่คุณงามความดี ในขณะที่ทำทานมีความคิดว่าการทำทานนี้เป็นสิ่งที่ดี ไม่ได้คิดหรอกว่าตายไปจะต้องไปได้กินดิบกินดีอะไรของเราต่อไปไม่ได้คิดอย่างนั้น แต่คิดว่าการทำทานนี่เป็นสิ่งที่ดี เป็นการช่วยเหลือ เป็นการสงเคราะห์ มันเป็นการดีก็เลยทำไม่ใช่ของชั่วร้ายอะไร และในขณะที่มีชีวิตอยู่นั้น มีความนอบน้อมในขณะให้ทาน มีความอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่ ในตระกูล หลังจากตายไปจะได้เป็น เทวดาชั้นที่สอง ชั้นดาวดึงส์ นั้นพวกที่พูดไพเราะเพราะพริ้งพูดจาอ่อนหวาน ลื่นหูลื่นใจเนี่ยพวกนี้จะไปเป็นหมู่ของท้าวสักกะเทวราช ดาวดึงส์ เจอใครยกมือไหว้ ทักทายปราศัยอ่อนน้อม อันเนี้ย นิสัยของเทวดาชั้นดาวดึงส์ จะไปอยู่ตรงนั้น แต่ในขณะทำทานก็คิดอย่างนั้นทำทานก็ดี เป็นสิ่งที่ดี ได้ให้สบาย ดีก็ไปทำชั่ว ต่อไปอีกคนหนึ่ง มีความการรักษาศีลประพฤติตน เป็นคนดีนี่แหละ แต่มีความเคร่งครัด ในคำสั่งของพ่อแม่ปู่ย่าตายาย บอกถ้ามีทรัพย์มีสมบัติแกต้องให้ทานต้องทำทานไป เป็นประเพณีของบ้านเราของตระกูลเรา ปู่ย่าตายายใส่บาตรกันมาอย่างนี้เช้ามาต้องมานั่งรอพระหน้าบ้าน ไม่มาก็ไม่ได้กลัวผีปู่ย่าตายายจะเคืองเรา ว่าแกนี่มาตัดตระกูล มาตัดประเพณีของตระกูล ตระกูลเราเคยอุดหนุนจุนเจือวัดมาตลอดเป็นมัคคทายกวัดกันมาตลอด มันมาถึงตระกูลเราในช่วงของแกนี่จะต้องทำนะ ก็เลยไปทำตามที่ปู่ย่าตายายบอกไว้ ทำตามคำสั่งว่างั้นเนี่ย ของบรรพบุรุษ พวกนี้เมื่อตายไปจะไปเป็นหมู่ของเทพเทวดาชั้น ยามา ชั้นที่สาม ต่อมาบุคคลอีกประเภท รักษาศีลทำคุณงามความดี แต่ในขณะที่เขาจะทำทานเขาไม่ได้คิดหรอกว่าผลทานนี้จะได้ไปปรากฏต่อตนเองเบื้องหน้า และไม่ได้คิดว่าการทำทานนี้เป็นสิ่งที่ดีไม่ได้คิดแบบนั้น แล้วก็ไม่ได้คิดว่าที่ทำนี้ทำตามผู้ใหญ่พ่อแม่ในตระกูลปู่ย่าตายาย ให้ทำให้สืบทอดอย่าให้ขาดสาย ไม่ได้ทำเพราะอย่างนั้น แต่มีความคิดว่า สมณะชีพราหมณ์ทั้งหลายเหล่านี้ ไม่มีกสิกรรมไม่มีโครักขกรรม ไม่มีการทำไร่ไถนาไม่มีฟาร์มปศุสัตว์ ไม่ได้ประกอบอาชีพ ค้าขายกำไร เราในฐานะเป็นผู้ทำกสิกรรมมีโคลักขกรรม มีการประกอบกิจการค้าขาย ได้ทรัพย์ได้สมบัติมา เราควรจะนำออกให้แก่สมณะชีพราหมณ์เหล่านี้จึงจะควร เมื่อเรามีแล้วเราไม่ให้ไม่ควร นั้นเราควรจะให้ และโดยปกติวิสัยนั้นเป็นคนที่ชอบ ที่จะฟังธรรม ใคร่ต่อการที่จะรู้ ว่าธรรมะเป็นยังไง เทศเป็นยังไง พวกนี้เมื่อตายไปจะได้เป็นหมู่ของเทพเทวดาชั้น ดุสิต เป็นพวกปรารถนาพุทธภูมิ ทั้งหลายไปอยู่กัน เป็นผู้ที่ใคร่ต่อการที่จะทนุบำรุง พระพุทธศาสนานั่นเอง ทำเพราะอันนั้น จิตคิดอย่างนั้น เป็นหมู่ของเทพเทวดาชั้นดุสิต ต่อไปอีกพวกหนึ่ง รักษาศีล ทำคุณงามความดี แต่ก็ไม่ได้คิดหรอกว่าที่เราจะ ทำทานนี้ ไม่ได้คิดหรอกว่าสมณะชีพราหมณ์ต่างๆทั้งหลายจะได้มีกิน เราควรจะให้จึงจะควร แต่มีความคิดว่า เราจะทำเยี่ยงอย่างของฤาษีดาบสในสมัยก่อนๆที่เมื่อท่านมีทรัพย์มีสมบัติท่านก็จะนำทรัพย์สมบัตินั้นออกจำแนกแจกจ่าย ให้กับบุคคลที่มีความต้องการในทรัพย์นั้นๆ และตนเองกันนั้นก็จะได้ เป็นผู้ประพฤติปฏิบัติอยู่ในศีลในธรรม ที่ใกล้ต่อการเป็น สมณะเป็นนักบวช หรือเป็นดาบสฤาษี ต่อไป ชอบใจในปฏิปทาของดาบสทั้งหลายในอดีตที่แจกจ่ายทรัพย์สมบัติแล้วก็ออกบวช ประเภทนั้น เลยมาคิดอย่างนั้นเราไม่มีถึงขนาดจะแจก7 วัน 7 คืนแต่เรามีแล้วเราก็จะแจก จ่าย เหมือนว่าจำปฏิปทาจำการกระทำของดาบสทั้งหลาย เมื่อได้คิดอย่างนั้นแล้วเมื่อได้ทำทานมีความอิ่มเอิบปิติ บุคคลที่คิดอย่างนี้เมื่อตายไปจะไปเกิดเป็นหมู่เทพเทวดาชั้น นิมมานรดี ชื่อเพาะ นิมมานรดี นะ ต่อไปบุคคลบางประเภท รักษาศีลทำคุณงามความดี ไม่ได้คิดหรอกว่าเราจะทำตามเยี่ยงอย่างของฤาษีดาบสทั้งหลาย ที่จะนำเอาทานออกจำแนกแจกจ่าย แต่มีความคิดว่าการที่เราได้ทำทานแล้วนี้ ทำให้เรามีจิตผ่องใส มันสบายใจเบิกบานใจ เมื่อได้เห็นคนที่รับทานของเราไปนั้น ได้ใช้ได้ประโยชน์ จากทานของเรา อิ่มเอิบปิติตรงนั้น ถ้าคิดเช่นนั้นแล้วจึงทำทานไม่ได้คิดเลยว่าจะเป็นผลว่าตายไปเราจะได้รับเช่นนี้ ก็ไม่ได้คิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีควรทำหรือว่าเป็นสิ่งที่พ่อแม่ในตระกูลสั่งไว้พ่อแม่ก็ไม่ได้สั่งพ่อแม่เองปู่ย่าตายายก็ไม่ได้ทำ ก็ไม่ได้เห็นแก่ว่าสมณะหรือว่ากลัวสมณะชีพราหมณ์จะไม่มีกินได้ แต่ถ้ามีโอกาสได้ให้นะโอ้มันปลื้มปิติดีใจ จะไปเกิดเป็นหมู่ของเทพเทวดา ชั้นปรินิมมิตวสวัตตี เทวา เทวดาชั้นที่6นี่พระโออานิสงส์แห่งทาน ไม่รู้เหมือนกันในศาลานี้ที่เรามานั่งทำทานกัน ใครบ้างคิดอย่างไร แต่จำแนกแจกจ่ายออกไปก็คงจะอยู่ในเกณฑ์นี้ ถ้าทำอยู่เรื่อยๆผลก็จะไปเป็นแบบนี้ อานิสงส์แห่งทานกับศีลจะทำให้เกิดเป็นมนุษย์หรือเทวดา สองอย่างนี้สองภพภูมิแต่จะไม่ถึงนิพพาน ไม่ถึงภพ ได้แก่ชั้นมนุษย์กับเทวดา อยู่ตรงนี้ ถ้าถึงชั้นพรหมนั้นนี่ ต้องแบบเมื่อคืน ฝึกนั่งทำจิตให้ทรงฌาน มีความสงบเป็นสมาธิอยู่บ่อยๆบ่อยๆ อันนั้นเหนือขึ้นไป ตายไปไปเป็นพรหม หรือทำจิตให้ว่าง ไม่ได้ติดอกติดใจในความสงบในความนิ่งของสมาธิ ตายไปอันนั้น จะได้รับความว่าง ว่างเปล่าจากการที่จะไปเกาะเกี่ยวอยู่ตรงภพใดภูมิใด นั่นท่านเรียกว่านิพพาน ก็เลยว่าการสร้างบุญบารมีทั้งหลาย มีเหตุผลรับกันไปเป็นขั้นเป็นตอน ไม่ดันเดาหรอก ไม่ดันเดา เป็นแต่ว่าเจ้าของที่ทำนั้น อาจจะยังไม่เข้าใจลึกซึ้ง ละเอียดละออแค่นั้นเองแหละ แต่ก็ได้ทำไปทำไปทำไป อย่างนี้ นี่ต่อไปเมื่อเข้าใจแล้วมันไม่ใช่เพียงว่า เพราะคนชวนมา เพราะมาง่ายดี เพราะว่างอยู่พอดีไม่รู้จะทำอะไร ถ้าไม่ได้คิดแบบนั้นประเภทนั้น แต่มีความมุ่งมั่น มุ่งหมาย ดังที่กล่าวไปแล้วแล้วก็ ผลมันก็จะ มั่นคงขึ้น มีจุดหมายปลายทาง ยิ่งขึ้น อย่างน้อยไม่ต้องทันตาย คนที่ให้ทานแบบประเภทที่หนึ่ง คิดว่าเมื่อเราทำทานแบบนี้ เราจะได้กินดีอยู่ดีในชาติต่อไป ถ้ามันปรากฏเร็วขึ้นมาในชาตินี้แหละ ผลแห่งการที่เราได้ทำทานได้ถือศีล จะทำให้เรามีกิน เป็นบ่อเกิดแห่งโภคะสมบัติได้เลยในปัจจุบันชาติ มันก็จะปรากฏของมันเองแหละ ในปัจจุบัน อย่างนี้เป็นต้น เลยแล้วแต่ ใครมุ่งหมายหรือว่ามีความปรารถนา อธิษฐาน จะให้จิตของตนนั้น เป็นเช่นใด แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ท่านให้ปรารถนา จุดสูงสุด ของการทำบุญทำความดี ทั้งหลาย ให้ปรารถนา ขออย่าได้มาเวียนว่ายตายเกิด อยู่ในจักรวาลทั้งหลายเหล่านี้อีกเลย เมื่อไม่เวียนว่ายตายเกิดอยู่ในที่นี้มันแล้วจะมันไปอยู่ตรงไหนมันจะไปเคว้งคว้างอยู่อะสิ อย่าคิดว่าเคว้งคว้าง ถ้าไม่ได้อยู่ในสถานที่ที่มันเป็น วงเวียน วงกรรมอันนี้แล้วเนี่ย โอ้ยมันจะไปอยู่ในสถานที่ที่มีความสุขอันเลิศเลอที่สุดไม่ใช่เคว้งคว้าง กลับไปเลิศเลอที่สุด มีฐานะมั่นคงไม่ต้องเคลื่อนขยื่นไปที่ไหนอีกเลย เรียกว่าถาวร ถ้าจะเปรียบเทียบให้แล้วก็บอกถ้าเป็นวิมานแล้วก็วิมานนั้นไม่มีการหมอง มีร่างมีกายกายนั้น ไม่มีการเศร้าไม่มีการโศก ไม่มีโรคเบียดเบียน ไม่มีการเก่า ใหม่เป็นอมตะเลย ทำไมปรารถนาเวียนว่ายตายเกิดอีกเนี่ย ไม่ขอเป็นราชินีไม่ขอเป็นเศรษฐี ไม่ขอเป็นแม่ทัพนายกองจะได้มียศใหญ่ ถ้าไม่ได้ขออย่างนี้ว่างจากการปรารถนาสิ่งเหล่านี้สักที ไม่ได้หวังจะเกิดมากินเปรี้ยวหวานมันเค็มอีกติดใจในลำไยในมะขาม ทำไมปรารถนาตรงนี้ มันจะไปเจอกับความสุข อันถาวร จะไปเกิดในดินแดนที่เป็นสุขถาวร ท่านเรียกว่านิพพานนั่นแหละ นิพพาน ให้เกาะตรงนั้นปรารถนาตรงนั้น เป็นที่สุดกัน เอาละ